โอเค วันนี้เป็นวันที่ 6 วันที่ 6 เมษายน วันจักรี เราสองคนเนี่ย มาถวายบังคม พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่ 1 ที่บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก คุณน้ำ ไม่ต้องกลางให้ผู้คุณน้ำไปอยู่ตรงนู้น จะได้ถ่ายรูปให้ค่ะ โอเค โอเค ตรงนี้เป็นวิดีโอนะคะ เคลื่อนไหวได้เลยค่ะ เคลื่อนไหวได้เลยค่ะ เคลื่อนไหวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ช่วยหันมาโบกมือให้หน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ช่วยหันหน้ามาหน่อยค่ะ หันหน้ามาดูกล้องหน่อยค่ะ โอเค ขอให้โชคดีนะคะ เป็นครั้งแรกอะไรที่มาเป็นครั้งแรกในชีวิตนะขอ